เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ่ยขวัญเรือนอย่าแช่อย่าเชือนเบือนบิดไมตรี พี่รักรักสมัครใจ ฟังไว้ในดวงหรือดี ตัวพี่นี้บริสุทธิ์หัวใจผ่องผุดไม่มีราคีเห็นใจพี่บาง
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ยอดชีวาเห็นใจพี่บางเถิดยอดชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี
อย่านะอย่านะอย่านะ
ขวัญเอ่ยขวัญใจบ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่นี้ พี่รักรักจนท่วมสวงพุ่มพวงพี่แสนภักดี ตัวพี่นี้ยอมเป็นทาสขอปรนนิบัติแม่มารสีรับรักพี่น้อยเถิดเจ้าแก้วตา พี่น้อยเถิดเจ้าแก้วตาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ มึงเหยียบตีนกูเหรอ
ทุย ทุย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 
เอาละพอพอพอ
มึงหาเรื่องกูเหรอ
กูกูกูอีอ้ำบางพระ
องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน
กูกูกูอีอวบบางกะปิ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ควัน ของเรียมควรคิดผิดแล้วคมคืนฝืนใจเจียมเคยลมเลียมเลียบฝั่ง มาแต่หลัง ยังจำ
มึงเหยียบตีนกูหาเรื่องนะอีจิ้งจก
ตะกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่กูรู้ตุ๊กแกตกโตตะกิ้มก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่กูรู้ตุ๊กแกตกโต
ใครเหยียบกูไม่ได้เหยียบ
มึงน่ะสิมึงน่ะสิอีนี่เดี๋ยวกูตบ
มาตีหมอมาตีหมอมึงมาตีหมอ
ขั้นตอนการตบตีกระเทยเหนือขั้นเทพนะเจ้าจากของมันมาสตบสตบสตบลากมาตบตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำจนผ่านเจียงไฮ้เข้าเจียงใหม่เงียบมันกดน้ำที่คูเมืองแล้วกระติ๋งตั้งมันขึ้นบนดอยปุยแล้วก็หุยใส่หน้าสักสามแปดแล้วก็ก้อยตีนถีบตกลงดอยก้อยลากตามทางรถไฟไปตกที่ลำปางแล้วก็มัดติดรถมาปล่อยอีห่าฮันโดนลากไปปุยเลยเจ้า
ไม่รู้จักว่าน้ำวัวแดงเป็นปันหรือวัวเท้าวัวหอกเป็นปันหรือเลยแย่จนหน้าเรียววันไม่ตื้อมาทำมันนี้ได้เรื่องให้แค่แค่ไอ้เรื่องมาเรียนตั้งคนนี้เลยไม่เข้าใจเลย
เชี่ยไอ้สัส
ชีวิตก็คุณดาว น้ำตาในลงหัวใจ ไม่มีใครรู้ หัวใจดิฉัน ช้ำใจ ขนาดไหน น้ำตาไหลลง
อีโซดาเปีย ไม่เอ้ยมาบ้านกูตั้งว่าจ้าเหมือนมึงมาแล้วใส่กางเกงเรื่องมาลอยตายห้องเลยมึงอีกางเกงเรื่องอีกางลอยเหมือนปีดนั่น
อีเหี้ย
ฟ้าละฟ้าละแป๊บแป๊บฟ้าละฟ้าละแป๊บแป๊บฟ้าละฟ้าละแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลมหัวกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ
นั่นมันหยังคือว่าให้หมาซอยด้วนมีเรื่องสิบหายแล้วให้หมาซอยด้วนมีเรื่องสิบหายแล้วมีเรื่องสิบหายแล้วมีเรื่องสิบหายแล้ว
อีหยังก่ออีหยังก่ออีหยังก่อฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมึงจะไปหาพ่อมึงบอก
ไปหาผู้สาวครับ
ไปหาผู้สาว ฟ้าสิพาหัวพ่อมึงตายแล้ว คันยูมีมึงยังว่าเอาไป โอ้ยบักหัวกล้วยเลย
ขอบคุณทั้งสั้นแล้วครับ
เอากูที่เราจังซี่อ่ะกูเอาขึ้นมาแล้วกูโมโหได้กูขึ้นไปเตะได้ละ
เสียโก้เซียวเซียน วันนี้คือวันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแน่จริงก็เข้ามา
นี่ ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา ยี่สิบสอง ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นางสิบสี่
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวันที่
จางม่านเจอแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาวพี่
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ก่อนที่จะเจอ
ว้าย
มึงด่าใคร มึงด่าใครควาย
ด่าคนนู้นครับ
มันไปแล้วจากนี่กูอยู่นี่มันด่าใครเจ็บมาเมื่อไม้เสื้อเปียกนี่หัวก็เปียกนี่มึงอยู่นี่มึงเปียกไหม
ก็มันช้า
ใช่เลยอย่ามันไม่ช้ามึงมาตีแต่ห้องมึงมาใช้ไปไหนดิ
ศิลปะมวยไทยใครก็รู้ เป็นนักสู้คู่ไทยแต่ปางหลัง ต่อยมวยเสียมวยจีนจนหูพัง เตะฝรั่งมังค่าพม่าชม ในสมัยอาจารย์ขนมต้ม พม่าชมว่ายอดนิยมหลาย ตัวนิดนิดมีพิษอยู่รอบกายสมเป็นชายเก่งฉกาจชาติมวยไทย มวยแปลว่าผูก ผูกที่หนึ่งได้แก่ผูกศีรษะเรียกว่ามงคล ครูมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สอง ผูกต้นแขนเรียกว่าผ้าประเจียด ครูมอบให้เพื่อเป็นมงคล ผูกที่สาม ผูกมือหรือพันมือ ลักษณะการพันมือนั้น จะบ่งบอกถึงที่มาของสไตล์มวยหรือจุดกำเนิดของมวย พันเฉพาะข้อมือเรียกว่ามวยชยา
ขอกราบพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายมากมายที่จะเคยไม่นึกเลยว่าจะเกิดมาหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายก็หลายคนกระเทยคนกระเทยเขาจะไป
มีคนถามมาเป็นกระเทยดีบอเป็นกระเทยกะดีดีได้ค่ะ เพราะมันบ่ได้สอบได้คือครู <laughs> คุณแล้วก็ถามมาเป็นงานอีกบอก็เป็นงานอีกเพราะเป็นกระเทยบ่ได้เปิดฟ้าอิชิตันใด <laughs> แต่อยากหัวเนาะค่ะ กระเทยเป็นเพศอ่อนแอ อย่าได้รังแกกระเทยได้ไหม ไปไซเป็นหยังจังพากันมอง เห็นพวกน้องๆเป็นแมงงองแงงหรือไง ได้โปรดสังคมเห็นใจ กระเทยนั้นไม่ใช่ใครก็ลูกหลานไทยคนไทยคือกันขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันเป็นกับเธอรักใครไม่เคยนอกใจ ปลอมแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้างในไม่ปลอมรักฉันได้ไหมฉันมีแต่ให้ฉันมีแต่ยอม ดอกไม้ปลอมปลอมรอคนเมตตาเข้ามา ดอมดม
วายวายนี่ไอ้มาเทืองนี่หว่า วาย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 นี่ไอ้มาเทืองนี่หว่า
เป็นฉันมันผิดตรงไหน
สวยนิดนึง
ฉันใครกำกับเป็นฉันใครจะยอมรับบทบาทให้ความสำคัญ ต่างกันแค่เพียงร่างกาย เหมือนเหมือนกัน ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันมีชีวิตจิตใจ ทำไมไม่เข้าใจกันบ้าง มีทุกข์มีสุขผิดหวังไม่ต่างอะไร กับคนอื่น ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน
ชั่วดัดจริต
ฉันสู้ฉันทนดิ้นรน
ตอแหล
ไม่ขอใครกิน
ฉันภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิเว้าเยาะเย้ยกะสร้างเถอะเว้ยกะสร้างเถอะเว้ยปากคนเรสอย่างสวยแบบอดทน บ่เคยสนคำคนนินทาบ่สนดอกนะคะ ไผสิเว้าคือไผสิว่ากะสร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจ เป็นกระเทยแล้วมันผิดมองใด เป็นกระเทยแล้วมันผิดมองใดไผหลับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสู โลกนี้ต้องขาดสีสันถ้าบ่มีหมู่ฉันหลักก็ลองมึงดู บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันหมู่เดี๋ยวนี้เฮงออกแม่เพพันเพื่อนสาวทั้งนั้นละแตกอยู่อู้กูดนตรีหมอลำมึงดูขนาดกูสอนเต้นก็ยังเป็นกระเทยแม่นบ่คำแม่ค่ะ
อยากให้ เขารู้เขารู้เขารู้ ว่ามันเจ็บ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  เจ็บเพียงไหน ตอบฉัน ได้ไหม
เอามานี่
ว่าฉันผิด ผิดอย่างไร แม้ว่ากายฉัน มันจะปลอม แต่ฉันไม่ยอม ปลอมใจ ชีวิตฉันก็จะ ให้ สิ่งสุดท้ายที่เหลือไว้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 ทำไม
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้
เมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่ดี เมียมีเมีย พี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ก็บอกแล้วไงว่าเมียไม่มี เมียอยู่ที่บ้านจะมาได้ยังไง จีบนางรำเอาก็ได้